ทอมมิ่งมันโหดเกินอะ
โอ้จนแบบ เล่นไม่ได้ <laughs> เล่นไม่ได้เลย
โอ้มันทุเรศเกินอ่ะ
โอ้เล่นไม่ได้เพราะข้างโหดจริงๆอะ เจิมซะแย่เลย
อ๋อซะเสีย ทรงเลย
First time แย่เลย <laughs> First time เล่นแปลค่อนข้างแย่เลยคือแค่
อาการหนักเลยอะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น โอ้โหแล้วที่หาห้องนานเลยไม่มีใครเล่นคุยแคสเลยนะโอ้ชีพเป็นไปไม่ได้นี่มันโหมดยอดฮิตเลยนะ
โอ้โหปาร์ตยอดฮิต
หมดยอดเฮียเข้าไปเล่นมานั่นอะ
ยอดฮิตจนผมหนีไปเล่นไอ้ World Tour กับ rank
โหมด
อะหาห้องไม่เจออะ
ทัวร์
โอ้เจอแล้วเย้
โหมดยอดฮิตไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่
เชี่ยทำ damage ไฟกูยังทำ damage ไฟไม่ได้อยู่ เกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะ
อะไร อะไรก็ได้
ไฟเมื่อกี้ไม่โดนเหรอ
อะไรก็ได้ให้เรานอนนอน เอ้ยด่านเดิมเลย
เปลี่ยนเป็นกลางคืนไง
มันน่ากู
ไม่มีฝนตกแล้วรู้สึก
โอ้
บางอย่างขาดหายไป
เป็นเสียงอะไรอ่ะ เสียงบางอย่าง
กำลัง
เสียงเหมือนสวิตช์
ไลเวทอยู่หรือเปล่า ทำไมฉันเป็นเสื้อเหลืองวะ
โอ้
ไลท์นะไลท์ GGBG ว่ะ ลูป้า
จะเริ่มเปลี่ยน skin แก๊สเป็นสีฟ้าจะไม่ได้เซ็ตจีโซทีใช่ไหม
ชื่อและแขนนี่เขา
Now, the shock and awe,
เฮ้ยมีคนแต่งโซทีมสองคน
the mighty, and finally, the socialites.
การแต่งตัวเราวัดที่ฝีมือนะ
Unleash our contestants.
สปอนเซอร์ แต่งตัวไปภูมิฐาน
Proceed to Get ready for a mad cash chase to the
Let's go
สถานะคือทุกอย่าง
ระวังนะระวังระวังระวังโบสถ์นะจ๊ะ
Let's watch our contestants hustle, gather, and triumph in quick cash.
ฉันขึ้นก่อนละ
Scotty's called it. Time to see who has the speed and the strategy.
ก็ระวังนะ ค่อนข้างโหดเลย
เหี้ยแล้วลงไปข้างล่างซะด้วย
โอ้
เปิดละ
ตรงนี้มันกว้างอย่างนี้เลยเหรอที่ใหม่
โคตรกว้างเลยระวังนะ ไม่มาแล้ว
Watch out over there.
เชี่ย
Threat detected. Up there.
ชิบหายข้างบนข้างบน
คนมาคนมาเธอระวังนะเธอลงเธอลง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 ได้ลงนะ
ไหลอู้ทนาย เช็ดเค โอ้ลงอยู่ลงอยู่
ลงได้ลง
โอ้
Our contestants must be getting to know each other's strengths and weaknesses because we've got our first elimination.
เกื อบแตก ก่อนพี่โก้
โอ้
ข้างล่างก่อน
โอ้โอ้
เจ็บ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 
ผีสิงเธอเหรอ ใช่ยินเสียงเฮฟวี่ โอเค
ล่างพี่โกโดนโอ้เชิต
เฮ้ยผีเข้าเธอผีเข้าเธอ
ปลายเดวิทาน
What? Bro, what are you talking about, man?
ข้างล่างเอ้ยมีคนมาหัวล็อกหัวล็อก เปล่าวะเออใช่ใช่ใช่
โอ้ my god ใคร แทะฐานเรา
มีตัวหนึ่งอยู่บนหลังคาตรงนู้นตรงโบสถ์
มาที่
สีส้ม
จำขึ้นมาพี่จำขึ้นมา
แล้วก็มีตัวหนึ่งอยู่ข้างบนหัว
จำไปนู่นละ
ตู้เวมีส้มบนหัวใช่ไหม
ไปนู่นละ ใคร มา zipline ขึ้นมา หล่นไปละ
ตัวข้างในข้างใน
กูลงไปแล้ว
ข้างในข้างในรอข้างใน
พี่บอลระวังนะ
Alright
เธอด่าเหรอ โอ้เช
เอ้ยมีคนขึ้นมาโดดอยู่ข้างบน
ฮะ
เธอมีคนไปหาเธอตัวนึง
ฉันเอ้า ฉันปลอดภัยดีตอนเนี้ย
มีคนไปหาเธอตัวนึง
มันซัดกันอยู่บนหัวเราตอนเนี้ย
ไม่แน่ใจ
ขึ้นเอละโอ เค
Early action from the Shock and Awe.
โอ้โห เย็ดเท่
First cash out triggered.
เฮ้ยขวาขวาขวา
ตัวหนึ่งอยู่นี่
โอเคเขารู้แล้วว่าเรามา
บอกว่าเดี๋ยวลง
เฮ้ย
ไหลหายตัว
ผู้หาย ขึ้นบ้าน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 มีจ้ำอยู่มีจ้ำ
I'm gonna jump here.
อ๋อปากจะจับไปแล้ว
มีจำแผ่นไปฝั่งโน้นนะ จำแผ่น
ชมพูสาหัสชมพูสาหัสหลายตัวเลย
เข้า
พี่กองมาพี่กองมาพี่กองมาเอามามา
ถ้าสาหัสเข้าเลย
ปืนไฟนะเธอปืนไฟนะ
ที่ไม่เก็บ
เธอระวังระวังชมพูชมพู
โยนไปกูก็เผาไปโอ้ทนายไอ้เหี้ย
เธอมีคนไม่รู้
แล้วตู้หล่นมาตรงนั้นเนี่ยนะ what the fuck
ป้อมเห็นป้อมเห็นป้อมเห็น
จะระเบิดนะทุกคน
ยึดแล้วกันเอ้ยมีซีโฟมีซีโฟมีซีโฟระวังระวัง
แปะก่อนนี่ไงกูว่าแล้ว
ป้าป้า
แล้วเธอโดดลงมาทำไม
พี่โกลุกไปแล้วครบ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 
อ้าว
cover cover
เธอ heavy ลงมา
ฮ่าฮ่า
แต่เธอตายแล้ว ฉันโดน heavy size ใหญ่พิเศษไล่อยู่ เดี๋ยวเรามาละ อุ้ยเกิดแค่60 เมตรเองเหรอทำไมรอบนี้เกิดไกลวะ ไปเธอมันมาแล้วมันเข้าไปตู้แล้ว
อยู่ไงป้าผมไม่ตายไง
ระเบิดตัวเองไงเฮียจะรู้เหรอ
เฮ้ยเธอมันเจียวมันเธอยิงหน่อยยิงหน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่
ตายโง่
เออเอาไปท่อเอาไปท่อเอาไปท่อ
ระวังเราไม่รอดเราไม่รอดไม่รอด
Some unwanted attention.
เอาไปท่อพี่ท่อเอ้ยมันหลบแถวนู้น
Lasers event is still active.
หนี หนี
Socialites are playing for keeps. They've snagged the match's first cash out.
วิ่ง
They'll be dancing on the tables before long.
มันเอา APS มาแก้ทางฉันนะฉันต้องเปลี่ยนเป็นลูกปลายแล้วสินะ ว้าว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 
โอ้ย
มันอยู่ข้างล่างนี่หว่า
ใช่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  จะลองมีคนมานะ
เปิดแล้วเปิดดิ
โอ้ยเหี้ยแล้วใครไม่มาวางไว้ตรงนี้วะไอ้สัตว์
ทีมใหม่เหลือเกิน
ยิงอยู่นู่นน่ะ
Watch out over there.
ราคาบ้าน ระวังระวัง
เฮ้ยเอาไปทำนะจ๊ะ ไม่ทำนะจ๊ะ
มีจอเรเซอร์ นู่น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 
วิ่งเลย
Threat detected.
เธอไปบีนะ
โอเคนะ เอาไปท่อ
เออ
เนี่ยเล่นวันนี้ได้เนี่ยเอาตู้ใส่แล้วเราก็เล่นข้างบน
Cash out in progress thanks to the socialites.
เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเอาไปท่อ
โอ้ย นี่ แล้วปลาก็หย่อนระเบิดลงไปตรงตู้ได้เลยนะผมวางกับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Game show event now.
เธอมานะ
Gas mine dropped.
เราแค่ยึดบ้านนี้ไว้
โอ้
เราขึ้นพี่โกอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไปลงมาลงมาลงมาอยู่นี่เล่นในบ้านไว้เล่นในบ้านไว้
Hello, motherfucker.
เฮ้ยพี่โก โอ้ย <laughs> ทำไมต้องเป็นฉันตลอดวะเธอแย่ละ
อยู่คมอยู่คมอยู่
เฮ้ยออก
เดี๋ยวเราพี่กบตาย เอาเรานึกว่าอยู่ด้วยกันนะเนี่ย โอเคจะจำ แย่แล้ว Nope. แย่แล้ว
โอ้ย
แย่แล้ว เอาแย่แล้ว4 3
ปัง
2
ระเบิดมี
1ระเบิดอะไรก็ได้เธอไม่ต้องแล้วไม่ต้องพยายามต้องเสียเวลา
ไปอยู่
ความของเธอความพยายามของเธอ มันสูญเปล่า
ไม่มาแล้วไม่มาแล้ว
เธอโยนยื้อแล้ว เออ สวยเธอ
ก้มมาแทนก้มมาแทน ก้มหลังตู้ก้มหลังตู้ก้มหลังตู้
โอ้ยไอเวนเอ้ย โอ้โห
มันจะเข้า
ใกล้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 อยู่ใกล้อยู่
โอ้ my goodness
They claimed
โอ้โหแล้วเมื่อกี้ว่าสันโดดลงไปพ้นแล้วแม่งยังจะมา ไอวินคอโดนพอดีโอ้โหเหลือจะเชื่อ
Another golden opportunity for our contestants.
ไปดิมา
มาได้ไหมโอ้พี่บอกลงมาเลยเหรอ อ๋อช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ เอ้าหาย
โง่
มันยังอยู่นะมันยังอยู่นะยังอยู่นะ
ไปเลยไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ตู้นะตู้ไปนะตู้ไปนะตู้จะติดกันนะ
โอ้โหพลาด
มีมุมเอ่ยเอ้ยมีว่ะอุ้ยโอ้ทำทางใหม่ได้ดี ไหนเอ่ย
ข้างล่าง
ระเบิดเข้า เจอใครด้วย
มันอยู่ข้างในอยู่ข้างใน อยู่นี่อยู่นี่เธอ
โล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 
ตายตายตาย
โอ้ตายหา
ไอ้ส้มไอ้ชมพูไอ้ส้มกำลังมานะ
cover cover cover
แล้วกินแล้วกินแล้วแล้วแล้ว ได้
มาแล้ว
โง่ไอ้ควาย
กระโดดกระโดดกระโดด
กูเฮฟวี่ได้
เออ heavy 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 สอง
เฮ้ย โอ้ย เออ
โดดมาเจอตี
ตายหมดเลย
ติดอะไร
The socialites are out of favor again as another
แล้วทีเนี้ยเราจะชนกับชมพูชมพูเข้าละชมพูเข้าละรอ
ขึ้นอยู่นะเห็นอยู่
เวลาก็ ชมพูเวลาก็น้อย เฮ้ยไอ้ส้มออกมา เธอมีทับแพดไหม
มีขึ้นนะ
โอ๊ย
เอาโอ้โหโอ้โหโอ้โหตายหมด
ไว้ เหลือส้มฟูลทีม
ไว้หนึ่ง ส้มเหลือส้มเหลือส้ม
Pizza time.
โอ้ยตกตกตก
Стоп, стоп, блядь, я долбоеб.
โอ้ย โอ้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  ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
แต่ที่รู้แก๊สแบบอัดเต็มผมตายเลย ได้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 
เอา
ได้ดิวะ
ได้ได้
เอาเอา เอา
เออ ต้องได้ดิวะ
เอาเอา what the fuck
The socialites really sparkled in this bout.
What the fuck
Again to our sponsors and to our viewers.
What the fuck
เนี่ย
What the fuck
ได้ไงวะ ได้ไงวะ
What the fuck
เนี่ย จะได้ไงวะสภาพโอ้โหสามวันชิบหาย
อะไร อะไรวะ The final.
เนี่ย
อย่าง
วันนี้โคตร
ไว
I was on sale. You bought the pink one. Why? Here we go!